สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องเดอะคาวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในโครงการที่หลายคนรอคอยและถือว่าเป็นการเดินทางครั้งสำคัญของประเทศไทย นั่นก็คือรถไฟความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพมหานครอุดรธานี ส่วนต่อขยายของโครงการหนองคายที่จะเริ่มเปิดให้บริการในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเส้นทางนี้ไม่เพียงแต่จะเชื่อมโยงพื้นที่ภายในประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นประตูสำคัญที่เชื่อมต่อไปสู่สปป.ลาวและจีนในอนาคตอีกด้วยหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมโครงการนี้ถึงสำคัญและแตกต่างจากโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นอื่นๆอย่างไรต้องบอกเลยว่าเส้นทางกรุงเทพมหานครอุดรธานีเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่จะเชื่อมโยงเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและการเดินทางระหว่างภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับส่วนกลางได้อย่างแท้จริง โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนแม่บทการสร้างเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงของไทย โดยเริ่มต้นจากเส้นทางกรุงเทพมหานครนครราชสีมาระยะทางกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ส่วนต่อขยายจากนครราชสีมาขอนแก่นอุดรธานี ก็กำลังจะเสร็จสมบูรณ์เพื่อให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปถึงอุดรธานีได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว รถไฟความเร็วสูงเส้นนี้จะมีความเร็วสูงสุดที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้ระยะเวลาการเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปถึงอุดรธานีที่ปกติใช้เวลารถยนต์ประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงจะเหลือเพียงประมาณ สาม ชั่วโมงเท่านั้นถือว่าเป็นการลดเวลาการเดินทางที่น่าทึ่งและเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนได้อย่างแท้จริง ในแง่ของสถานีหลักเส้นทางนี้จะมีสถานีสำคัญที่ผ่าน เช่นนครราชสีมาขอนแก่นอุดรธานีและต่อไปยังหนองคายเพื่อเชื่อมต่อกับทางรถไฟลาวจีนทำให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางต่อไปยังเวียงจันทร์และจากนั้นเข้าสู่เครือข่ายรถไฟจีนได้โดยตรง กลายเป็นเส้นทางใหม่ที่เชื่อมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับเอเชียตะวันออกเฉียงเหนืออย่างไร้รอยต่อ สถานีที่ถูกออกแบบมาในโครงการนี้มีความทันสมัย รองรับผู้โดยสารจำนวนมาก และมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นห้องพักรอขบวนระบบจองตั๋วอัตโนมัติร้านค้าและการเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนในท้องถิ่น เพื่อให้การเดินทางสะดวกสบายที่สุด โครงการกรุงเทพมหานครอุดรธานีไม่เพียงแต่มีความสำคัญต่อการเดินทางของประชาชน แต่ยังสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาล โดยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในภาคอีสาน ทำให้เกิดการลงทุนใหม่ๆเพิ่มการท่องเที่ยว และยังช่วยให้เกษตรกรและผู้ประกอบการสามารถขนส่งสินค้าสดใหม่ได้รวดเร็วขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นการเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านจะช่วยขยายโอกาสการค้าระหว่างประเทศได้อีกด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือการออกแบบขบวนรถไฟความเร็วสูงของเส้นทางนี้ ได้รับแรงบันดาลใจจากความทันสมัยควบคู่ไปกับความเป็นไทย รถไฟจะมีดีไซน์โฉบเฉี่ยวลู่ลมและภายในตกแต่งอย่างหรูหรามีทั้งชั้นมาตรฐานและชั้นพรีเมียมให้เลือก ใช้ที่นั่งที่กว้างขวาง นั่งสบายมีระบบความบันเทิงบนขบวนพร้อมอินเทอร์เน็ตไร้สายเพื่อให้ผู้โดยสารสามารถทำงานหรือพักผ่อนได้ตลอดการเดินทาง สำหรับราคาตั๋วโดยประมาณแม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย โดยรัฐบาลตั้งใจให้ประชาชนทั่วไปสามารถใช้บริการได้จริง ไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มรายได้สูงเท่านั้น จุดนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้โครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นนี้แตกต่างจากประเทศอื่นๆ เพราะไทยเน้นการบริการเพื่อประชาชน นอกจากประโยชน์ด้านเศรษฐกิจและการเดินทางแล้ว รถไฟความเร็วสูงยังช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ด้วย เพราะเมื่อมีคนหันมาใช้รถไฟมากขึ้น การใช้รถยนต์บนถนนก็จะลดลงทำให้ลดมลพิษทางอากาศและการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ถือว่าเป็นการพัฒนาที่สอดคล้องกับการรักษาสิ่งแวดล้อมในระยะยาว ถ้าเราลองมองอนาคตเส้นทางกรุงเทพมหานครอุดรธานีจะไม่ใช่แค่การเชื่อมโยงในประเทศ แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของ One Belt One Road หรือเส้นทางสายไหมใหม่ที่จีนผลักดันให้ประเทศต่างๆเชื่อมโยงกันผ่านโครงสร้างพื้นฐาน และประเทศไทยเองก็กำลังจะกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมการเดินทางและการค้าระหว่างจีน ลาวและประเทศในอาเซียน ลองจินตนาการดูสิครับว่าในอนาคตคุณสามารถขึ้นรถไฟจากกรุงเทพมหานครตอนเช้า เดินทางไปถึงอุดรธานีในเวลาไม่กี่ชั่วโมง และต่อรถไฟไปเวียงจันทร์หรือแม้กระทั่งเดินทางต่อไปถึงคุนหมิง ประเทศจีนได้อย่างสะดวกนี่คือความฝันที่กำลังกลายเป็นจริง และปี สองพันยี่สิบหก จะเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ โครงการนี้ยังมีแผนที่จะขยายต่อไปยังหนองคายและเชื่อมโยงกับเส้นทางรถไฟจีนลาวที่เปิดให้บริการแล้ว ทำให้เกิดเครือข่ายขนาดใหญ่ที่ไม่เพียงแต่คนไทยจะได้ประโยชน์ แต่ยังดึงดูดนักท่องเที่ยวและนักลงทุนจากต่างประเทศเข้ามามากขึ้น พูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวภาคอีสานถือว่าเป็นภูมิภาคที่มีเสน่ห์ไม่แพ้ที่อื่นๆทั้งวัฒนธรรมประเพณีอาหารท้องถิ่นและสถานที่ท่องเที่ยวเช่นวัดพระธาตุพนมจังหวัดนครพนมบึงกาฬที่มีหินสามวาฬขอนแก่นที่เป็นศูนย์กลางการศึกษาและอุดรธานีที่มีบ้านเชียงมรดกโลก การที่รถไฟความเร็วสูงเชื่อมเส้นทางนี้ จะทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางได้สะดวกขึ้น และกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น อีกหนึ่งความภูมิใจของคนไทยคือการที่เราสามารถพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่อย่างรถไฟความเร็วสูงได้ด้วยตัวเอง โดยมีความร่วมมือกับหลายประเทศ ทั้งในด้านเทคนิคและการลงทุนและในอนาคตโครงการนี้จะกลายเป็นแบบอย่างที่ทำให้ไทยสามารถพัฒนาระบบรางอื่นๆได้อย่างยั่งยืน ปี สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงปีที่เราจะได้เห็นขบวนรถไฟความเร็วสูงวิ่งจากกรุงเทพมหานครไปอุดรธานีเท่านั้น แต่ยังเป็นปีที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการเดินทางและการเชื่อมต่อกับโลก ดังนั้นหากใครเป็นคนภาคอีสานหรือคนที่ชื่นชอบการเดินทางเตรียมตัวได้เลยครับ เพราะการเดินทางรูปแบบใหม่กำลังจะมา และคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่สะดวกสบาย ปลอดภัยรวดเร็วและทันสมัยที่สุด และนี่คือเรื่องราวของโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพมหานครอุดรธานี ส่วนต่อขยายของโครงการหนองคายปี สองพันยี่สิบหก ที่จะเปลี่ยนโฉมการเดินทางของประเทศไทยไปตลอดกาล หากเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเดอะคาวไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆเกี่ยวกับรถยนต์ รถไฟและยานพาหนะสุดล้ำจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีคอ.